เบิด เสียดาย เอากับของ แกงผักขี้เหล็กพี่น้องกินกับข้าวเจ้า แซ่บเลย แซ่บอยู่ ใส่หนังพร้อม กินกับปลาแดกบองแซ่บเด้อข้าวเจ้า
อันนี้แกงจืด นี่ผัดกุ้งให้ยายช่วย
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
มื้อนี้อาการเป็นจั่งใดมื้อนี้
อาการก็บ่เป็นจังไดแล้ว
อ๋อ
เราหายไปแล้ว
ตั้ง โอ้ ไปลอยกระทงไป มันหายไปกับกระทงแล้วเนาะ กินข้าวครึ่งจาน
อันนี้ก็ไปน้ำกระทงคือกัน
อันหยังไป
เบาหวานไปน้ำกระทงละ
คือได้ได้ฉีดยาอยู่
บ่ขึ้นมาหลายเดือนแล้ว
เอาเราก็ลอยมื้อก่อนเดะกระทง
ไปเจาะ บ่เพิ่นว่ามันเตรียมการ น้ำตาลกับปกติแล้วพี่น้อง
อ้าย
ร้อยสี่สิบขึ้น น้ำตาล อันนี้ร้อย สี่สิบลง มันว่าสามสิบกว่า หรือว่าเป็นปกติแล้ว
อยู่เป็นหมื่นหมื่นปี
บ่เอาไว้นั่นแล้ว มันจะจำเนี่ยเขาก็กินข้าวได้ได้กินแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ แกว่าพี่น้อง คนตั้งไฟมันนี่หลายบ่ ก็ว่า น้ำลายเนี่ยอยู่แล้ว น้ำเพิง
ของผู้ใด ของยายจ๋วย
อยู่ซื่อๆกับน้ำลายไหล จักคิดว่ากิน เออส่วนกินข้าวแบบบ่กิน มันต้องได้เถียงกันนะบ่ น้ำลายไหลลันแล้ว อยากเถียงกันก็ปล่อยไหม
ตั้งท่าบ่
สั่งช้า
อ่ายายใส
แต่ส่วนเราปลูกผักหอมนี่มัน
<laughs> เจ้าอย่าหาเรื่องแม่แตน
เขาตัดหอมมาได้เรียบร้อย
เอ้ยนั่งตากแดด เอ้ยอากาศเย็นๆ พู้นนะ
นี่กำมันอยู่แถว
เออ เราต้องสังเกตหน้าเด้อ อาการสิ
แต่นั่งซื่อๆต้องสังเกตนะ
<laughs>
มันเป็นข้อยังหนึ่งว่าเยี่ยมเลยตุ้ม
คลาดสายตาบ่ได้เด้ยายสวยนี่อีหลี
อืม มันเป็นข้อแข็งแข็งเตรียมการแล้วตุ้มนี่แหละ
อืมเพิ่นนะ ได้สามมื้อแล้ว โล่งโปร่งสบาย
เมื่อวานไปกวดเขาในครัว กวดเขาจานเฮีย นี่ก็สภาพวิทยาปลูกผักหอม
คิดผิดแล้วค่ะ